ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mir โฟร์ เอาละครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำภารกิจลึกลับร่องรอยของหมอพุงคุ้มคลั่งกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ ถ้าหากเพื่อนๆอยู่ที่ปราสาทบิชอนอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ให้เพื่อนเลือกไปที่ เอ็น พี ซี ชาวบ้านนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนเลื่อนลงมานะครับ ไปหา เอ็น พี ซี ชื่อว่าจางซอเยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนกดเร่งเดินทางไปได้เลยนะครับ เอาละครับ เมื่อเพื่อนว้ามาถึงแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนเดินเข้าไปคุยกับ เอ็น พี ซี ให้เรียบร้อยได้เลยนะครับ เมื่อคุยเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนเลือกไปที่พื้นที่บิชอนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่หุบเขาแปะกวยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเลือกไปที่ เอ็น พี ซี ชาวบ้านนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนวาร์ปไปหา เอ็น พี ซี ชื่อยูกอมโบได้เลยนะครับ สามารถกดเร่งเดินทางไปได้เลยนะครับ เอาละครับ เมื่อวาร์ปมาถึงแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนคุยกับ เอ็น พี ซี ยูกอมโบได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนขยับมุมกล้องนิดนึงนะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปตรงภูเขายอดตรงนั้นเลยนะครับ เราจะเห็นนักฆ่าอยู่นะครับ ให้เดินไปได้เลยนะครับ เอาละครับ เมื่อเพื่อนเดินมาถึงแล้วนะครับ เกมมันก็จะเข้าไปสู่เนื้อเรื่องเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนทำตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเลยนะครับ เอาละครับ เมื่อเพื่อนเสร็จเนื้อเรื่องแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเลือกพื้นที่บิชอน แล้วก็เลือกไปที่ปราสาทบิชอนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนวาร์ปกลับไปหา เอ็น พี ซี ตัวแรกที่เรามานะครับ เลือก เอ็น พี ซี ชาวบ้านแล้วก็เลื่อนไปล่างๆนะครับ ไปที่ เอ็น พี ซี ชื่อจางซอเยนะครับ แล้วก็กดเร่งเดินทางไปได้เลยนะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนเดินเข้าไปคุยกับ เอ็น พี ซี จางซอเยได้เลยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เพื่อนคุยเสร็จแล้วนะครับ ให้เปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเลือกไปที่พื้นที่บิชอนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ป่าผลึกแก้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนเลือกไปที่หุบเขาสันโดษนะครับ เอาละครับ แล้วก็เลือกไปที่แลนด์มาร์ค วาร์ปไปที่ตำหนักห้าแฉกหุบเขาสันโดษนะครับ กดเร่งเดินทางไปได้เลย เอาละครับ เมื่อวาร์ปมาถึงแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับ เดินไปตรงหน้าผาด้านหน้าได้เลยนะครับ ตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เดินไปเลยนะครับอ่าหลังจากนั้นระบบเกมจะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับ ก็ให้เพื่อนทำตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อดูเนื้อเรื่องเสร็จนะครับ ก็ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจากนั้นเลือกไปที่แลนด์มาร์คแล้วก็วาร์ปที่ตำหนักห้าแฉกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดเร่งเดินทางนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ระบบจะเดินไปหาโกซุนเลยนะครับ แล้วก็คุยเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จสิ้นภารกิจ หลังจากนั้นเมื่อเจอบอสให้เราตีบอสให้เสร็จเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมาใหม่นะครับ เอาละครับ เมื่อเปิดแผนที่ขึ้นมาแล้วให้เลือกไปที่พื้นที่บีชอนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ปราสาทบีชอนนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเลือก เอ็น พี ซี ชาวบ้านนะครับ แล้วก็ว้าไปหา เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับ ที่ชื่อว่าจางซอเยนะครับ กดเลขเดินทางไปได้เลย เมื่อว้ามาถึงแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนเดินเข้าไปคุยกับ เอ็น พี ซี เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนเดินเข้าไปในโรงเตี๊ยมปราสาทบีชอนได้เลยนะครับ เมื่อเดินเข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เดินไปข้างๆ เอ็น พี ซี พ่อค้าสุรานะครับ กดเดินไปได้เลยนะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนเดินไปหา เอ็น พี ซี ชื่อโกซุนแล้วก็คุยได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกไปที่พื้นที่บิชอนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่หุบเขาบิชอนเร้นลับนะครับ ด้านขวามือล่างเลยนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ชั้นที่สองนะครับ เลือกเขตเก็บเกี่ยวแล้วก็ว้าไปหาพื้นที่ขุดเมืองดักสติลนะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ให้เพื่อนเดินลงไปด้านล่างตรงบันไดนิดนึงนะครับ สักครึ่งครึ่งทางนะครับ เมื่อเดินมาถึงครึ่งทางนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ ต่อไปก็ให้เพื่อนเดินกลับขึ้นมาใหม่นะครับ เมื่อเดินกลับขึ้นมาแล้วนะครับ ระบบเกมจะเข้าสู่ระบบเนื้อเรื่องนะครับ ก็ให้เพื่อนทำตามเนื้อเรื่องให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนขยับมุมกล้องนิดนึงนะครับ จะเห็น เอ็น พี ซี อยู่ในถ้ำนะครับ ก็ให้เพื่อนกระโดดไปหา เอ็น พี ซี ตัวนั้นได้เลยนะครับ เอาละครับ เมื่อเพื่อนกระโดดมาถึงแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนคุยกับ เอ็น พี ซี ให้เสร็จเรียบร้อยได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนี้แล้วนะครับ ภารกิจร่องรอยของหมอพุงคุ้มคลั่งนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆมีคำถามตรงไหนที่จะสอบถามแล้วแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์สอบถามไว้นะครับ หรือว่าถ้าหากเพื่อนต้องการให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เหมือนกันนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสตรีมเมอร์ด้วยนะครับ ก็ถ้าหากตรงไหนมีความผิดพลาดอะไรก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ